จับปลาครับ จับปลา จับปลาตามรถเกี่ยวข้าวครับ มา มาแล้วครับมาแล้ว ข้าวงามครับข้าวงาม ข้าวงามได้เกี่ยวแล้ว มาแล้วครับมาแล้ว มาดู ดี ซี เจ็ดสิบ แต่งอีกคันหนึ่งครับ ขยายช่วง หัวเกี่ยวครับช่วงคอ กว้างขึ้นครับ เกี่ยวข้าวล้มครับ เกี่ยวข้าวล้มดันได้ครับ ข้าวนาปีหนาอยู่แล้วครับ ต้นสูงอยู่แล้ว ไม่เหมือนข้าวนาปรังครับ คนหาปลาก็หากันไปครับ ใกล้เสร็จหมดแล้วครับ เหลืออยู่ไม่กี่คนครับตรงนี้นะ สามสี่วันนี้น่าจะหมดตรงนี้แล้ว สำหรับข้าวหอมมะลิ ข้าวนาปีครับ เกี่ยวเสร็จแล้วจะอัดฟางต่อครับ ของท่านที่นู่นครับ ใกล้เสร็จแล้วตัวนี้ อีกสักชั่วโมงเดียวน่าจะเสร็จครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ ถ้ารถเกี่ยวได้ต่อเนื่องครับ ชั่วโมงกว่าๆนะครับ